ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ดูมุมโน้นก็มีนะตรงนี้นะบรรยากาศดีมากเลยเนาะ มาหน้าหนาวนี่ควรต้องแวะ ในอะไรนะ ใครมาเลยนี่ควรต้องมาที่นี่ใช่ไหมครับ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แบกกับน้องเราด้วยครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร
นี่ครับ
มารีวิวค่ะคาเฟ่นะคะ ไหนตรงเข้ามาเจออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ ตก อ๋อ โอเคไหมคะ โอ้มีน้ำตกด้วย น้ำตกตรงนี้ด้วย อ๋อ มุม ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ
ไป
เที่ยงยังอากาศดี
หาอาหารกินนะครับ
เที่ยงยังอากาศดีอยู่เลยเนาะ
ไหนครับ
นี
ไปหาอาหารกินดีไหมครับ
่ บรรยากาศร้าน เดี๋ยวไปหาอาหารกินเลยเหรอ เอาไปเราไปสั่ง นี่ด้านหน้า โอ้มีห้องนี้ด้วย
นี่ครับ
อุ้ยต้นคริสต์มาส
ของขวัญครับ
เอาวางไว้ <laughs> ของขวัญนะครับ โอเคครับ ไป นี่ เข้าไปข้างใน มีข้างในด้วยนะ ต้นคริสต์มาสข้างในก็มีนะ นี่ อ๋อ
นั่น
นี่ อ๋อ
อันนี้เป็นแป้งนะครับ
อ๋อ มันเป็นแป้งเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นแป้งนะครับ
โอเค แอมแปร์นั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวไปสั่ง สั่งไหม ขนมน่ากินจังเลย
ไหนครับดูหน่อย
เค้กน่ากินมาก
ยังไม่เห็น
มันมีเค้กอันนี้ด้วย เค้กคริสต์มาสด้วยแอมแปร์
ไหนขอดูหน่อย
โอเค ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ดูมุมโน้นก็มีนะตรงนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ มาหน้าหนาวนี่ควรต้องแวะ ในอะไรนะ ใครมาเลยนี่ควรต้องมาที่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับ
อ๋อ นางฟ้า อ๋อสนใจต้นคริสต์
มีเซนตาคลอสด้วย
อ๋อ มีซานตาคลอสด้วยเหรอ อ๋อ
เซนตาคลอสเนี่ย
อันแปลมุมโน้นก็มีนะไปดูมุมโน้นห้องโน้นซิมันมีอะไร นี่ มุมนี้ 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 โอ้โห อ๋อ
ตรงนั้นก็มีต้นคริสต์มาสแหละ
โอเค มีกล้องคริสต์มาสทุกมุมเลยครับ พี่เขาเข้าอยู่ลูก พี่เขาอยู่ อันนี้เราดูข้างนอก
เดี๋ยวรอก่อน
ครับ เรามามุมนี้ของเราดีกว่า เราอยู่มุมนี้ นี่
แอปเปิ้ลรอด้วย
น้องขารอแป๊บนึงนะคะ ร้อนไหมคะ โอเค โอเคนะ อ๋อ อ๋อ เล่นเลยหิน สนุกกับหินอย่างเดียว อ๋อ มีเจลล้างมือด้วยนะ แต่มีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะ นี่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย เค้กน่ากิน เค้กต้นคริสต์มาส
ขอกินอันนี้ก่อนนะ
แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็น้ำอะไรเนี่ย
น้ำฟุตตี้
ยูนิคอร์น
กิน
ของแม่นี่ค่ะ ครับ โอเค ชิม เป็นไง
อร่อย
หยิบดาวก่อนเลย <laughs> อร่อยแอมแปลอร่อยสีอะไรครับ สีแดงหรือสีเขียว
ไม่เกี่ยวครับ
สีเขียวนะครับ โอเค
อ่ะกินน้ำ
ลองชิมดูสิ
อ่า
ยูนิคอร์นอร่อยไหม
ให้น้องให้น้องให้น้อง
นมยูนิคอร์น ให้น้องกินด้วย
ไม่อร่อย
น้องไม่ชอบกินครีม เป็นไงครับนมยูนิคอร์น
ก็อยากได้ที่ช่วยให้น้องจัง
อร่อยไหม อร่อยอ่ะ
อันนี้ช้อนไผ่
ช้อนไม้ไผ่ ช้อนไม้ใช่ไหมครับ ลองชิมดูสิ
เนี่ย
ชิมเค้กสิ
เค้กนี้ครับ
อัมเป
เพราะว่าเค้กนี้อร่อย
อัมเปชอบกินเค้กนี้ โอเค
ไม่มือบางอ่ะ อันนี้มันตายจัง
มันเป็น เป็นไง เป็นไง เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยนะ แล้วชิมมันนั้นให้แม่หน่อยสิ อีกอันหนึ่งอ่ะ อัลมอนด์อ่ะ
มันไม่อร่อยนะ ไม่ได้ เอามาไม่ได้
อ่ะมือหยิบเลย มือเลย ล้างแล้ว
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ อันนี้ก็อร่อย อันนี้มันเป็นผงอะไรแอมแปร์นะ อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นของรสสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ของเราของเรา
เอาน้องกินอะไรคะลูก อ๋อ น้อง
น้องกินอะไรน้องกินอะไร
น้องกินนมนี้แหละ นมยูนิคอร์นค่ะ นม
เราก็อยากกินนะ
มันเย็นไหม
ค่ะ นมเย็นยูนิคอร์น
เราก็อยากกินนะ
กินด้วยกันกับน้องได้
เย็นไหมคะ
ชอบไหมคะ อร่อยไหมคะ ชอบไหม อร่อยไหม โอ้โอ้โอ้
ทานแกะ
ลุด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 
อุ้ยตาย
หวานนิดนึงไม่หวานมากใช่ไหมครับ
แม่บอกมา
หอมไหมครับ
หอมอยู่ครับ
เยี่ยมมากเลยเนาะ บรรยากาศดีเนาะ มันไม่แออัดเนาะ มันกว้าง ขนมเค้กก็อร่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวแม่ลองมอคค่าก่อนนะ